เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สายลองให้ดูเลยจ้า แรงดีจังตัวนี้แบตเป็นแบบ swap ได้นะจ๊ะ หัวมีมาให้ถึง 2 แบบประกอบใช้งานก็ง่ายง่ายแถมราคาดีต่างหากปะดูกัน อุปกรณ์ในกล่องที่เขามีมาให้อย่างแรกเป็นเครื่องฉีดจากแบรนด์ Maybuck นะจ๊ะ ส่วนอย่างที่ 2 เป็นข้อต่อกับหัวฉีดจ้า วิธีประกอบเขาก็มีให้นะจ๊ะ ส่วนอย่างที่ 3 เป็นปัวรดน้ำโฟมจ้า ส่วนอย่างที่ 4 เป็นแบตเตอรี่นะจ๊ะ อย่างที่ 5 เป็นสายชาร์จจ้า ส่วนอย่างสุดท้ายนะจ๊ะ สายน้ำจ้า ไปลองกันเลยจ้า ประกอบใช้งานก็ง่ายง่ายนะจ๊ะ ใส่หัวฉีดเข้าไปจากนั้นใส่สายยางเลยจ้า เสียบเข้าไปตรงนี้นะจ๊ะ ส่วนตรงปลายใส่ที่กรองจ้า แบตเตอรี่ตรงนี้นะจ๊ะ เสียบเข้าไปเลยจ้า เสียบปุ๊บก็พร้อมใช้งานปั๊บนะจ๊ะ ยังไม่พอจ้า หัวฉีดเขามีให้เลือกสองแบบจ้ะไปลองกันเลยจ้า ลองหัวสีแดงให้ดูกันก่อนจ้า ใส่ง่ายๆตรงนี้นะจ๊ะเขาจะเป็นระบบล็อกตรงปลายดึงออกมาเลยจ้า จากนั้นแค่นี้ก็ล็อกอะจ้ะลองยิงให้ดูเลยจ้า ยิงแรงๆแบบนี้เป็นเส้นไปเลยจ้า ส่วนหัวสีขาวจะยิงออกมาเป็นละอองจ้า ยิงให้ดูนะ ยิงเข้าไปแบบนี้จ้า ยิงเพลินมาก <laughs> สนุกดีตัวนี้ เหมาะมากสำหรับใครที่ชอบล้างรถนอกสถานที่หรือรดน้ำต้นไม้แล้วสายยางไม่ถึงจ้า ที่ใส่โฟมเขาก็มีนะจ๊ะ ใส่ปุ๊บก็พร้อมใช้งานปั๊บ สะดวกมากจ้า เขามีให้เลือกหลาย option นะจ๊ะ ตามจำนวนแบตอีกทีลองฉีดน้ำให้ดูแรงแบบนี้เลยจ้า ใครอยากได้แบบไหนเลือกได้เลยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สายจากแบรนด์ Maybuck ที่มาพร้อมกับหัวฉีดน้ำ2แบบตามนี้ไปเลยจ้า ที่ใส่โฟมเขาก็มีมาให้นะจ๊ะ สะดวกมากตัวนี้แบตก็เปลี่ยนได้ราคาน่ารักอีกหาใครอยากได้จ้ากดตะกร้าเลย